ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมใน Shiro11 นะฮะวันนี้ก็อยู่เกม The Massacre Chainsaw Man ฮะไปด้วยความรวดเร็ว
Part of the family now. It's up to you.
เราจะไม่ใช้จอยเล่นดิโถเอ้ยใครมันจะใช้จอยบอกเลยว่าเก่งกว่าแน่นอนถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ เออ Quick Match เรียกผิดเปล่าวะ <laughs> มาแล้วครับผม Find the Map บอกเลยว่ารอบนี้เก่งขึ้น3 ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่กากไม่กากแน่นอนไม่ได้ซ้อมไม่อะไรเลย <laughs> ไม่ได้ซ้อมเลย สักอย่างเหมือนเดิมเลย อ๋อ อ้าวเราไม่ได้เป็นคนหรอกเหรออ้าวเราเป็นคน เอ้า เราเล่นเป็นตัวอะไร โอ้เล่นเป็นฆาตกรอีกแล้วเหรอ อ่ะเล่นเป็นฆาตกรจะเล่นนะ ดีกว่าไม่มีเล่นนะฮะเล่นเป็นฆาตกรก็ยังดีกว่านะ จริง ส่งทุกอย่างฮะส่งแม่งให้หมด ส่งให้ทุกคนที่ดูเรา ว้ายว้ายว้ายส่งให้หมดเลย สมรวยไม่ส่ง โอเคครับผม น่าจะมีคนรอผมแล้วล่ะน่าจะมีคนดูอยู่มั้งวันนี้หรือเปล่านะ น่าจะมีคนดูมั้ง ทำไมแกไม่กดเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลเอ้า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอ้ากดตัวไหนพูดเนี่ยลืมแล้วน่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้กดตัวไหนพูดแล้วเนี่ย เปิดไมค์ยังไงก่อนเถอะ โอ้ Can you hear me? Hello Hello รีบกดกันได้แล้วไอชิบหาย นี่แหละครับผม คนจริงต้องเล่นฆาตกร
Search continues in Muerto County for a missing University of Texas student. The Sheriff's Department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt.
อือฮึ ไม่รู้เรื่องเลย
Her vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play.
อือฮึ
Authorities are hopeful that the expanded search into the nearby communities of Harlow and Chinatown will unearth new leads. Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to Please come forward.
ซื้อมาตั้งแพงเล่นแค่นิด เดียวจะเป็นอะไร ไปนะ
The scheduled draining of the Colton Reservoir was put on hold when city workers discovered the remains of more than a dozen animal corpses. The bodies are reported as being in various states of mutilation. Authorities believe the carcasses are from packs of wandering wild dogs, with them most likely to be rabid. Residents are cautioned
เอาเลือดให้คุณตากิน
source from the reservoir and be on the lookout for potentially dangerous animals that are not threatened.
โอเค แล้วเราก็ฆ่าผู้รอดชีวิต เอาละ แม่สาวน้อยขึ้นไปข้างบนกันเลย เรียบร้อย เสียงมันชอบดังช่วงนี้แหละ ต้องปรับไมค์เลย ชอบดังช่วงนี้ใช่ไหมได้เสียงมันชอบดังตรงนี้ตลอด ไม่ใช่อันนี้ เสียงเบามากเลย เทส โอเค เสียงไม่ดังมากไปเนาะ โอเค โอเค เรามาเล่นกัน วางแท็บ มันนี่คือการวางแท็บเหรอ
This'll catch 'em.
ด้านล่างมีเสียงนะฮะ ด้านล่างมีเสียงใหญ่เลยว่ะ ล็อกซะ แอบอยู่ในตู้หรือเปล่า ไม่มี เกมมันมืดไปหน่อยใช่ไหมทุกคน อันนี้คือคุณตา เราต้องเอาเลือดให้คุณตานะ เหมือน Leatherface จะอยู่นั่นนะ หืม เราเอาเลือดให้คุณตากัน โอเคคุณตาผมเอาเลือดมาให้แล้ว ฮะใครติดแท็บ
Well, I'm sick of eating scraps. We gotta find them.
มันได้ยินเสียงคนนะฮะ ได้ยินจริงได้ยินเสียงคนจริง อันนี้มันอันล็อกว่ะอย่าพึ่งนะฮะเราขึ้นไปข้างบนกัน ประตูเราไม่ได้เป็นคนเปิดเนี่ย
Snared one.
คุณตาอยู่ตรงนี้เอง มันได้ยินเสียงนะ เอ้าคุณตาอยู่ไหนวะเนี่ย มันคงไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอกมั้ง
Gonna be so proud of us.
หามันไม่เจอมันอยู่ไหนไม่รู้ คุณตาผมมาแล้ว คุณตาเอาเลือดไป
All you need's a little blood. Perk you right up.
เก็บเลือดก่อนนะ
Don't let these kids escape. We can't get in any more trouble.
มันสู้กับใครอ่ะ หึใครวิ่งผ่านเราไปปะ เอ้าอยู่ดีก็มีคนออกเฉย ทำอะไรอ่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าไอ้นั่นอยู่ไหนกัน หืม มันจะทำลายแล้วเอ้า ไม่เห็นคนเลยอะ เราไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหน เอ้า อะไรมันอะ
Too bad. He was the best there ever was.
อ้าวตายแล้วเหรอ
Kill him.
มันฆ่าตอนไหนน่ะยังไม่รู้เลย เอ๊ะมันหาคนเจอได้ไงเรายังหาไม่เจอเลย เผื่อมันแบบฟุกวิ่งมาโดนเอ้าออกเฉย ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เล่นไม่เป็นอะ เล่นฆาตกรไม่เป็นอะ ไม่อยากเป็นฆาตกรอะ ทำไมต้องเป็นฆาตกรนะ
Fucking bitch.
ไม่อยากเล่น Leatherface อะไม่หนุก ออกห้องดีกว่า มันให้เล่นเป็นอะไรไม่รู้เราเล่นเป็นไอ้นี่ เราเล่นเป็นคนดีกว่าฆาตกรนะ อือฮึ เอาตัวที่ stealth เยอะสุดได้ไหม ตัวเนี้ยโซนี่ stealth เยอะสุดละ คอนนี่เหรอ ปัญหาของเกมคือมั่งต้องบังคับให้คนเล่น Leatherface น่าจะเล่นไม่ได้ถ้าไม่มีคนเล่น Leatherface เราไม่แลก อ๋อฝั่งฆาตกรไม่มีคนเล่น Leatherface เลยเหรอ อืม เรียบร้อย อ้าวมีคนยอมเล่น Leatherface แล้ววะ เอ้ยโคตรดี
County for a missing University of Texas student. The Sheriff's Department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen near the town of Newt. Her vehicle was recently discovered abandoned, with officials reporting no signs of foul play. Authorities are hopeful that the expanded search into the nearby community
ต้องตามคนอื่นนะเพราะเราไม่เคยรอดเลย
Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward.
อ๋อลงแบบเจ็บเลย
What's going on? What is this place? I wonder where.
เอ้าคุณตาตื่นเฉย เอาชิบหายละโอ้ยเรามาทางนี้ รีบไป
I can use that. This
เอ้ามียาฮิวเฉย
looks safe. It'll help.
โอ้ไม่นะต้องใช้ไอ้นั่น
Locked.
ทำไมมาเร็วจัง เอาแม่งมากันหมดเชี่ยแล้วไงกู มันฆ่าเราด้วย โอ้ยไม่นะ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 ไอเวนเอ้ยแทงกูแล้วโอ้ยไปแทงแล้วไปแทงแล้ว
I think this is what we use back home. This should help.
ยังวิ่งตามมาอยู่ว่ะ เฮ้ยแม่งเห็นว่ะเฮ้ย เฮ้ยแม่งเห็นว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่งจิ้มแรงเกิน
Guess I can't save you after all. Not sure I can make it.
โอ้โอ้ทำไมมันจิ้มแรงจัง โอ้โห โอ้โห รุนแรงเกิน
I am sorry. Oh, sugar. This hurt.
ตายโคตรเร็ว